สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Stellar Blade เป็นตัว demo นะครับ ก็ทุกคนคงได้เล่นกันไปกันหมดแล้ว เพราะว่าปล่อยมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็เกมตัวเต็มจะมาอีกประมาณอีก 2 อาทิตย์นะ ก็ demo มันจะไปจบตรงที่ขึ้นบันไดไปแล้วก็สู้กับบอส แล้วมันก็จะจบ demo เลยนะครับ แต่ก่อนหน้าเนี้ยมันจะมีทางที่ถูกบล็อกไว้อยู่ 2 ทางนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วันนี้ผมจะพาไป unblock ครับ unblock ทางที่ถูกบล็อกไว้อยู่นะ โอเค อันดับแรกเราต้องมี skill นึงก่อนครับ skill blink นะครับ พออัพเสร็จเนี่ย ก็ มาเนี่ยครับ เนี่ยเวลา เราเล่น demo เนี่ย เราก็จะต้องขึ้นบันไดไปใช่ไหม ขึ้นบันไดไปเจอบอสนะครับ แต่ก่อนจะเจอบอสเนี่ยมันจะมีทางที่อยู่ เห็นไหมครับ มันจะเปิดไม่ได้นะ มีมอนอยู่นะ วันนี้ผมจะมาสาธิต ทางเข้าไป ค่อนข้างยากอยู่นะครับ โอเค มันจะเชื่อมกับทางนี้นะ เป็นทางเดียวกัน ตรงนี้ก็เปิดไม่ได้ครับ วิธีทำครับ ใช้ skill blink เมื่อกี้ครับ อ้าว มอนไปไหน โอเค เดี๋ยว มอนไม่เกิดนะ คือเราต้องลากมอนตัวนี้มา เมื่อกี้ผมทำแล้วผมลืมกดนั่ง ต้องกดพักผ่อนก่อนครับ กดพักผ่อนเสร็จ มอนจะเกิดนะ มอนจะเกิดครับ ไปครับ ข้างล่างครับ มอนตัวนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ มอน จริงๆเป็นมอนตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้คือตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็ลากมา แถวแถวหญ้าตรงนี้นะ แถวแถวหญ้าตรงนี้ เนี่ยมันจะมีหญ้ามีดินอยู่ อ้าว มอนไม่มา ลากมาครับ ลากมา เอ้า กลัวอะไรเนี่ย มา มันกลัว มันกลัว โอ้ ผมจะตายหรือเปล่าเนี่ย โอเค โอเค ฟันครับ ทีนี้ก็ฟันมัน ฟันมัน ฟันมัน ฟันให้ชิวมันแตก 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 แล้วมันก็จะใช้ท่านะใส่เรา โอเค ไม่ติดนะ แสดงว่า มอนยังอยู่ห่างกำแพงไป ก็ให้ทำใหม่ครับ โอกาสติด มีน้อยครับ ทำใหม่ครับ ยากก็คือทำให้มอนมันติดกำแพงนั่นแหละครับ เอาใหม่ครับ ขึ้นมา นั่งพัก แล้วก็ลงไปใหม่ มอนตัวเดิมครับ มอนตัวเดิม ตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะทะลุไปทางนี้นะ มอนมาแล้วป่ะเนี่ย มอนจะกลับ โอเค ล่อมา ล่อมา ล่อมอนมา ล่อมอนมา โอเค ทีนี้ก็ฟันมอนครับ ฟัน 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 ฟันให้ชิวมันแตก โอเค บิง ได้ละ นี่ครับ นี่เป็นวิธีทำให้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงนะครับ เนี่ย อันนี้คือทางที่ถูกบล็อกอยู่นะ ก็สามารถมาได้อีกแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีมอนอยู่นะ ลองไปทำดูนะครับ ก็ ใครที่ทำได้ก็มาคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาสำรวจดูนะครับ ว่า map ใหม่เนี่ยมันมีอะไรใหม่บ้างนะครับ นอกเหนือจากตัว demo ที่หลายๆคนเล่นไปนะ ผมคิดว่าคนไทยน่าจะยังไม่มีใครลงคลิป เปิดทางใหม่นี่นะ ลองไปทำดูนะครับ ก่อนเกม ตัวเต็มจะวางขายนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ